สวัสดีครับ ร้านเทิร์นโปร balancebike อัปเกรดครับ วันนี้พามาชมชุดล้อ Gipsy ชุดล้อขั้นเทพ ขวัญใจนักแข่ง Strider สิบสี่X เป็นชุดล้อที่ร้านเทิร์นโปรผลิตสั่งตรงจากโรงงาน Gipsy ตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นล็อตนี้มาด้วยกันทั้งหมด สาม สีครับ สีดำ สีแดง และสีทองมาใหม่ล่าสุดเลย วัสดุล้ออลูมิเนียมขอบ สอง ชั้น ดุม Gipsy แบริ่งหน้าหลัง ขนาดดุมหน้า เก้าสิบมิลลิเมตร หลัง หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตร ตรงรุ่นสำหรับ Strider สิบสี่X พร้อมหมุดดุมซ้ายขวาหน้าหลัง ซี่ลวดแบบคู่หน้าตรงหลังไขว้หน้า ยี่สิบ หลัง ยี่สิบ ชุดล้อแบบ สอง ระบบเล่นแบบไถได้และปั่นได้ เฟืองหลังให้มาแบบ สิบหก ฟัน สามารถปรับแต่งเฟืองได้เอง อยากจะใส่ขนาดไหนตามกำลังขาน้องทำได้เลย น้ำหนักล้อหน้า สามร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมบวกลบ น้ำหนักล้อหลัง ห้าร้อยสามสิบสี่ กรัมบวกลบ ชุดล้อ Gipsy สิบสี่X ราคาคู่ละ ห้าพันเก้าร้อย บาท และทั้งหมดนี้นะครับก็คือชุดล้อ Gipsy สิบสี่X ตรงรุ่นสำหรับ Strider Sport สิบสี่X นะครับสำหรับใครที่มาสั่งซื้อหน้าร้าน Turn Pro Balance Bike เนี่ยนะครับเราติดตั้งให้ฟรีเลย ไม่ว่าคุณจะใส่กับยางเดิม ยางแต่งแจ้งได้เลยนะครับ ชุดยางแต่งก็มีจำหน่ายเพิ่มนะครับ ราคาคู่ละ พัน บาทครับ ยางใน ร้อยแปดสิบ บาทครับ หรือถ้าเป็นยางในไล่เบาเส้นละ สามร้อย บาทครับ อยากได้แบบไหนอยากแต่งเพิ่มเติมยังไง ไม่ว่าจะเป็นแต่งชุดล้อชุดคอชุดเบาะนะครับ แจ้งได้เลยครับ มาที่หน้าร้าน Turn Pro Balance Bike Upgrade ฟรีค่าบริการตลอดเลยครับผม หรือว่าสั่งซื้อนะครับ มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านครับ อยากซื้อพร้อมยางแต่งเรามีบริการประกอบพร้อมยางนอกยางในให้ไปด้วยเลย ติดตั้งง่ายครับ แม้แต่คุณแม่เองก็ติดตั้งได้ครับ ไม่ต้องถึงมือคุณพ่อ easy มากๆครับ สั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ร้าน Turn Pro Balance Bike Upgrade สวัสดีครับ